มีคอมเมนต์เข้ามาตอนที่ป้าลงคลิป ถักกระเป๋าลูกแมวนะคะ ว่าไม่ไม่เห็นรอยต่อเลยค่ะ ก็คือมันมันไม่ได้ต่อนะคะ มันไม่ได้มีไม่เห็นรอยต่อก็เพราะว่ามันไม่ได้ต่อนั่นแหละค่ะ ก็คือถักตอนแรกป้าก็เข้าใจว่าเป็นตรงก้นใช่ไหมตรงก้นกระเป๋าเราไม่ได้ต่ออยู่แล้วเราก็ถักวนวนวนขึ้นไปใช่ไหมคะก็ไม่มีรอยต่อ แต่เขาหมายถึงตรงตัวแมว ตรงตัวแมวก็ไม่ได้ต่อเหมือนกันค่ะ ตรงตัวแมวก็คือถักแบบลักษณะเปลี่ยนไหมแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเหมือนถักกระเป๋าวายูค่ะเส้นที่เราไม่ได้ถักก็จะดามไว้อยู่ด้านในนะคะ เหมือนแบบนี้นะคะ สมมุติว่าอันนี้คือสีพื้นนะคะ แล้วจะเปลี่ยนเป็นตัวแมวนะคะ จะเปลี่ยนเป็นตัวแมว เออแต่เดี๋ยวพอถักไหมที่มีการดามนะคะ พอถักมาถึงตรงที่เราจะเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย เราควรจะดึงตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ดึงเก็บ เก็บไหมนิดนึง เก็บไหมที่มันโผล่ๆที่เราดามไว้ด้านในแล้วมันโผล่ๆเก็บนิดนึง แต่ว่าอย่าดึงแรงนะคะ ถ้าดึงแรงกระเป๋ามันจะหุบเข้า ดึงแค่พอให้ไหมมันเรียบร้อยแค่นั้นก็พอนะคะ สมมุติจะเปลี่ยนเป็นตัวแมวแล้วใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนสีเลย เปลี่ยนไหมขึ้นมาเลยแล้วสีดำเนี่ยก็จับไว้ ก็ดามไว้ด้านในนะคะ สีดำก็จะอยู่ด้านใน แต่ว่าตัวที่เป็นกระเป๋าแมวไม่ได้ดามเชือกฟางนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าอีกแบบนึง ดามเชือกฟางให้มันแข็งๆนะคะ กระเป๋าเขาจะเป็นทรงตั้งๆไง แล้วก็ไม่มี pattern ไม่มีอะไรใด ๆ มาทั้งสิ้น <laughs> โอ้ย ทรหดมากป้ารื้อไปสามสี่รอบแล้วนะที่หายหน้าไปเนี่ยก็คือนั่งปล้ำอยู่กับกระเป๋าใบนี้แหละ ถักไปแล้วก็รื้อถักถักมาได้ครึ่งหนึ่ง เนี่ยถักถักมาได้คืบหนึ่งแล้วคืบหนึ่งแล้วก็เล็งไปเล็งมาโอ้ไม่เหมือนไม่เหมือน <laughs> รื้อออกนั่งรื้อออกทุกคนนั่งรื้อออกแล้วก็ถักใหม่ถักใหม่ขึ้นมาอีกไม่เหมือนอีกไม่เหมือนอีกรื้ออีกอ่ะมันไม่มี pattern มาไง คือไม่มี pattern ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น <laughs> ทำทำไมก่อนไม่เข้าใจทำทำไมก่อน